ดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพี่มิลินะจะมาทําคลิปแอบ,บดูมือถือแฟนค่ะเนื่องจากว่าช่วงก่อนใช่ไหมพี่มิลินะเคยทําคลิปบ่นแฟนไปว่าทําไมพี่แจงอะ่ะเขาไม่เคยตอบแชทเลยจาได้ไหมนี่คลิปนี้เลยพี่บ่นแฟนว่าทําไมไม่ตอบแชททาไมไม่เคยตอบทำไมไม่เคยสนใจเออก็ส่งไปให้อ่านไหมอ่าน แต่ไม่ตอบกาวตาชา้างรักษาส้นเท้าแตกอาะก็ส่งไปให้เขาดูเพราะว่าส้นเท้าพี่แจงเขาแตกอ่านแต่ไม่ตอบแล้วช่วงหลังๆเนี่ยพี่บรินก็เลยแบบคิดหนักมากว่าพี่แจงเขามีคนอื่นหรือเปล่าทาไมถึงไม่ตอบเราเออวันนี้นะคะเลยอยากจะมาแอบ,บดูมือถือแฟนขณะนี้นะคะเป็นเวลาเกือบเที่ยงคืนแล้วตอนนี้เจ้าตัวพี่แจงเขาก็กําลังอาบน้ําอยู่นะคะแล้วก็เขาได้ชาร์จแบตไว้ตรงนี้เดี๋ยวเอามาให้ดูก่อน นี่ทุกคนพี่แจงเขาไม่ได้เอามือถือเข้าห้องน้ำไปด้วยนะคะนี่เดี๋ยวเราจะมาแอบดูกันว่าเขาคุยกับใครหรือเปล่านะคะตื่นเต้นอนะ่ะกลัวเหมือนกันนะกลัควคำตอบว่าเออเขาแอบคุยจริงๆหรือว่าเราคิดไปเองทุกคนเอาไงดีวะลองเปิดเลยแล้วกันเฮ้ย เอาจริงๆป้าต้องบอกกันเลยนะว่าพี่มิลินะไม่เคยจับมือถือพี่แจงเลยตั้งแต่คบกันมานะคะแต่เขาตั้งรหัสอทุกคนแล้วพี่มิลินก็ไม่รู้ด้วยว่ารหัสของเขาอะ่ะคืออะไรพี่มิลปรุงฉุกเฉินด้วยอะ่ะทุไม่เคยเล่นมือถือเขาไงเอาไงดีอ๋อทุกคนพี่มิลินะจำได้แล้วว่ามีแฟนขับคนหนึ่งเขาเอาวิธีการดูมือถือแฟนมาให้โดยการเอากระจกทุกคนพี่แจงเขาเอาบน้ำอยู่เรายังมีเวลาหากระจกใช่ใช่เดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่มิลินะจะอธิบายแผนการของพี่มิลินให้ฟังก่อนว่าถ้าพี่แจงเขาอาน้เจปกติ เขาอะจะมาเล่นมือถืออยู่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวพี่มิลินาจะทําเนียนๆไปนอนข้างเขาแล้วแอบดูออแต่ถ้าแอบดูปกติอะเขาก็จะรู้ไงว่าเราแอบดูมือถือเขาเขาจะแบบ อะไรแบบนี้แอบบๆ,ๆแบบนี้ใช่ปะพี่มิลินคิดว่าเดี๋ยวพี่มิลินจะเอากระจกนะคะนี่พี่มิลินก็หากระจกมาแล้วค่ะทุกคนนี่กระจกวิเศษมากๆเออเดี๋ยวเราจะเอากระจกอะหนีไปแบบนี้ทุกคนออขอประทานอภัยนะคะนี่เออทาแบบนี้เราจะนอนอยู่กับหัวกับหางกันนะเออแล้วก็จะแอบ,บดูพี่แจงว่าพี่แสงคุยกับใครหรือเปล่าแต่ว่าตอนเนี้ยพี่มิลินจะต้องแอบ,บตั้งกล้องก่อนโอเคไหมทุกคนเป็นกําลังใจให้พี่มิลินด้วยคือสงสัยจริงๆเราต้องรู้ให้ได้ว่าเขาคุยกับใครหรือเปล่าหรือว่าเราคิดไปเองหรือว่าเราคิดมาก แต่ว่าตอนนี้นะคะจะต้องเช็ดก่อนเดี๋ยวลายมือติดเอ,อนี่แล้วก็เดี๋ยวเอามือถือไปชาร์จไว้ที่เดิมเดี๋ยวเรามาเริ่มแบบนการกันเลยเป็นกําลังใจให้พี่มิลินด้วยนะคะทุกคนสู้ๆตอนนี้นะคะพี่มิลินก็ตั้งกล้องเรียบร้อยแล้วนะคะไม่รู้ว่าเห็นไหมนะคะเดี๋ยวพี่มิลินะจะไปนอนอยู่ยที่ของพี่มิลินเองนะคะแล้วก็เอากระจกไปด้วยเอามือถือไปด้วยไม่รู้ว่าพี่แตงก็จะสังเกตไหมนะคะเพราะว่ามันก็เล็กอยู่นะหรือว่ามันใหญ่ไม่หรอกพี่แตงเขาไม่สังเกตหร,รอกเริ่มแบวการกันเลยดีกว่า,าสูๆ อเคนอนรอคุณนายเขาอาบน้ำนะคะเราก็ไม่ได้อาบน้ำนแล้ววันนี้ทำไมอาบน้ำไวจังคำเดียวมันสั่นเข้าไปเนี่ยยุงกัดตัตัวยุงกัดเดี๋ยวดิบานอนเร็แลวเดี๋ยวนีิตัวไม่อาบน้ำเลยมาค่ะไม่คงอาบไวไวบ้าอะไรตัวนานกับเขาอีกยุงกัดตัตัวคขาเยอะเลยอ่ะทำไมไม่ฉีดยากันยุง มาตัวไปอาบน้ำดิไู้แป๊บนึงนอนแล้วนะนอนแล้วนะฉันนอนแล้วนะดู๋ยเราแลกนอนดินอนเลยหลับเลยปวดหัวอะไรอ่ะอะไรอยู่ตัวอยู่ตรงนู้นอ่ะเล่เล่หลบตัวเป็นบ้าอยู่ไม่ช่วยกขาฟูบนเพดานเขาไมปดู ไปเรื่อยเลยอุยออ้ยเอรุ้ยแอร์ตวัวมันเก่าแล้วเนาะตัวน้อง <l is> ไหนเป็นแผลเลยเห็นเลยอ่ะไปอาบน้ำดิวุ้ยแปบ๊บนึงตัวเขา call, ขอเล่นแปบ๊บนึงเขาทักโยคะแป๊บนึงนะโอ้ยเขาว่าแล้วเขาต้องฝันแต่ปัญญานั้งแต่ตอนนี้ป้าอะไรตอนนี้มันเกือบเที่ยงคืนแล้วนะตัวเนี่ยอ่อนกายูเลวอ่ะไปอาบน้ำแป๊บนึง ดอะไรเล่าเล่าเล่าทำไมแล้วมัจะปิดไฟแล้วนะปิดไฟแล้วเหรอตัวไปอาบน้ำดิเหอยเขาเล่นโยคะแป๊บนึงเอ้อยเล่นโยคะเยอะๆเนี่ยขาเขาใหญ่ขึข้นแล้วเนี่ยใช่เออเมื่อยไวไฟไม่ดีเหรอเน็นบ้านไม่ดีเหรอตัวไม่หนาะไม่รู้เหมือนกันชัดเจนว่า <c ười> อะไรของมันขึ <Montana> ้น <ø> น <us |zh|> ่ะอะไรของตัวอยู่ๆตัวก็หัวเลาะคนเดียวเนี่ยนะไปอาบน้ำตัวแบบมันเห็นภาพบาดตานะดูว่ามือถือเขาอยู่ไหนอุ้ยเขานั่งทับอยู่ขอเล่นโยคะอีกแป๊บนึงนะอะไรหัวหัวอะไรล่ะตัวเล่นมือถือไปดีตัวเป็นบ้าอะไรของตัวเนี่ยวันนี้อะ ดีจะนอนแล้วจะปิดไฟเฮ้ยใ่สิฉันไม่มีดูมดมนี่เล่นอยูค้ะอีกรอบแล้วกันลำบากนึงเลย,ยว้าวตัวตัวเปว็นแหไรขันจริงเขาอึ้บออยู่ั่ดแหละของตัวเขาเหนื่ยอยเขาเหนื่อยบนอยู่นั่นแหละเหนื่อยละเหนื่อยละอ เหนื่อยใจแล้วเนี่ยเหนื่อยใจก็พักเออใช่อยากพักมั่นเลยตอนนี้แชทไม่เคยตอบแต่ไล่ลูกสาวแม่ทุกลกูกเข้า <K> er <ou> บน่นเฉยเยบ่นอะไรบนไร่นทำไมเขาดูคลิปตอนเช้าต,ตัวเขาแบบว่าเห็นแฟนคนอื่นน่ะไปไล่ลูกแฟนลูกรูปเลยแต่แชทแฟนตัวเองไม่เคยตอบแล้วจะมาบ่นทำไมเ <K> er <ou> ขาขบขึ้น <K> er <ou> แบบเวลาอาบน้ำเว้ยก็จะโนแล้วไปอาบก็ได้ เป็นอะไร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 ไปอาบน้ำไปก่อนดูผมซิเสื้อเสื้อหมดแล้รเนี่ยไปอาบน้ำดีกว่าตัอเป็นบ้าเป็นประสาทฮะเป็นคนสวยที่ไม่มีใครสนใจอืออีสวยธรรมดานี่ไปอาบนะอ คนตอนนี้นะคะพี่มิลินก็รู้สึกถึงความที่แบนเราไปกดไลค์ให้สาวค่ะในไอจี IG. คือแบบบบดตาบาดใจมากรูปเราไม่เคยกดไลค์แต่รูปคนอื่นอะกดไลค์จริงป่ะเวลาพี่มิลินเล่นไอจะพี่แต่เขาก็เล่นไ g นะแต่ไม่เคยตอบเลยอะแต่เมื่อกี้แอบดูก็เห็นเขากดไลค์ให้สาวอ่ะมันก้งมีอาการน้อยใจอยู่หรือเคิดมาก どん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 。 เอาไงดีทุกคนพี่มินคิดว่านะพี่มินจะต้องรู้ให้ได้ว่าผู้หญิงที่พี่แจงกดไลค์เป็นใครนางมันไลค์เข้าสิงแล้วตอนนี้โอเคพี่มิรินคิดแผนออกแล้วเดี๋ยวพี่มิินจะไปอาบน้ําให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวคืนนี้นะเรารอให้พี่แจงหลับแล้วก็เดี๋ยวเอามือถือของพี่แจงมาสแกนนิ้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพี่แจงเขาคุยกับใครกดไลค์ให้สาวคนไหนเพราะว่าไอจีอ่ะมันสามารถดูได้เว้ยทุกคนว่าใครกดไลค์ที่ไหนโอเคงั้นเดี๋ยวพี่มินขอตัวไปอาบน้ําก่อนเจอกันตอนที่พี่แจงเขาหลับแล้วโเค โอเคหละไปะคือตอนนี้นะคะพี่มิลินะแอบลุกขึ้นมาแล้วก็ไม่ได้เปิดไฟห้องนะทุกคนแต่ว่าเปิดไฟบิวตี้ไว้แบบนี้โอเคทุกคนเดี๋ยวนะคะพี่มิลินจะไปเอามือถือของพี่แจงที่ชาร์จแบตไว้ตรงนี้ตอนนี้พี่แจงเขาหลับเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มแผนการกันเลยดีกว่าต้องอพูดเบาๆนะคะตอนนี้เจ้าตัวเขาหลับแล้วนะคะเดี๋ยวเรา เอานิ้วของพี่แจงมาสกแกนที่มือถือ จะตัดทิ้งไปเลยนะนิ้วไม่ผ่านเอาเท้าเลยละกันเอาเท้าเลยละกันเอาเท้าเลยละกันโอเคทุกคนขอเลื่อนกล้องแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่มิเรนนะคะจะเอาเท้ามาจิ้มที่มือถือโอเคไหม นั้นเราก็ไม่รู้ดีว่าลืมไปเลยว่ายังเหลืออีกข้างนึง <c oughs> เดี๋ยวเราเอามืออีกข้างหนึ่งมาสกแกนเลยละกัน จะรู้ไหมเนี่ยวันนี้เราต้องรู้ไว้ได้ลุยต่อข้างขวานะรอบนี้ข้างขวามัดผมแป๊บนึงสอง ปวดหัวแล้วเนี่ยะนอนแล้วเนี <law> oh. <corn Lake> um. ่ย oh, ร anyway. ู้ไหมนอนฝั่งตัวดีจะจะมานอนฝั่งนี้ทำไมโกนตาไอ่ตัวเขาขอนอนฝั่งนี้แป๊บนึงขอนอนได้อบแขนหน่อยเกอดเอรื่องเป็นวัวเขาวัวงปิดไฟเขาเป็นหลับ้อย ขอจับมือนอนจับมือนอนจับมือก็ออจะลงมาเร็ว,วข้อมือเธอลอย <c oughs> ไปอขอ,<ๆ>ดอยอดีแล้วเดีเ๋ยแวแปบนึ<ล>่อไรจิบ๊บ E ได้แล้วเราจะทำอะไรย้อนเราเปิดมือถือได้แล้วนะดเดี๋ยวเรามา<ห>ดูกันเลยว่าตัวกดไลอะไ้สาวคนไหนเมื่อกี้เขาแอบเห็นนะเขาจะดูมันดึกแล้วแม่เขานอนอยู่ห้องข้างๆตัวคุยเบาๆเนี่ยแนบแล้วใครโทรมาตัวคุยกับใครเนี่ยอะไรนี่เบอร์ใครศูนย์หกตัวนี้กิ๊กใช่ไหมไม่มีก็บเบอร์ช่างทำผมตัวนั่นแหละโกหก ตัวเขาจะนอนแล้วตัวโกหกเขาจะโกหกทำไมเดี๋ยวเขาขอดูก่อนตัวเขาเมอจริงทุกคนนับไปเลยนับเลยเขาถ่ายคลิปอะไรเนี่ยโอ้ตัวกี่นาทีแล้วเนี่ยตัวไอจีอยู่ไหนอยู่นี่อย่างนี้จะได้นี่ทุกคนที่มนนกำลังจะเข้าไอจีนะคะตอนนี้เดี๋ยวขอเช็คก่อนว่าเมื่อกี้อ่ะตัวกดไลค์ให้สาวคนไหนแล้วก็ตัวคุยกับใครมากทําไมตัวไม่เคยตอบแชทเขาแล้วทำไมตัวไม่ถามเขาดีๆตัว ก็ถ่ายคลิปทำไมก็ถ่ามดิตัวก็ไม่ตอบตัวก็โกงของเขาได้ดิเขาต้องแบบของแบบเนี้ยเขาต้องรู้เองให้ได้จะตีนะก็ช่างมันแต่เขาต้องรู้ให้ได้ว่าตัวคุยกับใครนี่ทุกคนนี่ไม่มีอะไรเลย ตัวลบใช่ไหมตัวโกหกเจนลบทำไมแต่ทำไมตัวไม่ตอบเฟซเขาไม่ตอบไอจีเขาอะ่ะดูตัวแล้วก็อยู่ข้างกันแ,แล้วก็คุยกันได้เธอจะมาเลื่อกชแชทลงเฟซอะไรของตัวดูเดี๋ยวไม่ไไมีอะไรไม่กดไลค์ลูกไม่เขาด้วยอะ่ะไม่กดตรงไหนกดไลค์แต่ไม่กดหัวใจไงโอเตเราลว่าอ,อ,อืเขาขอเช็คแป๊บหนึง่งเราได้มาแล้ว จะได้นอนไหมวัน,นนี้ตัวนอนได้ไหมาตัวเขาไปเอามือถือตัวนี้ัวเล่นนอนตัวดแล้หให้ใครเมื่อกี้เขาเห็นนะเขารู้ทำไมไม่ไมีอ่ะเอามามาอืมมันดี <c oughs> เขาว่าตัวต้องมี นนทุกคนใครเป็นมั่งเขาว่าต้องมีคนเป็นแบบเขาแน่ๆเป็นประสาทเดิบ้าดิเขาไม่ได้เป็นประสาทเขาไม่ได้เป็นบ้าตัวนั่นแหละตัวเป็นแฟนที่ไม่น่ารักโอเคอย่างน้อยวันนี้พี่ดินก็ทําสําเร็จแล้วว่าวิธีปลดล็อกแบบเนี้มันใช้ได้ผลทุกคน แฟนแล้วก็สงสัยแฟนว่าแฟนมีคลิปหรือเปล่านะเอาวิธีนี้ไปใช้โอเคใครชอบคลิปนี้นะคะ<ๆ>ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้ด้วยแล้วใครใช้วิธีนี้ได้ผลนะคะคอมเมนต์มาบอกหน่อยแล้วใครจับแฟนได้อะว่าแฟนมีคลิปอะ่ะก็คอมเมนต์มาบอกด้วยตอนนี้ขอตัวไปนอนก่อนง่วงแมวแล้วคลิปแบบนี้แมวแล้วหลบับยุ่นวายที่สุดไปละบายบายฝันดีนะคะทุกคน